สวัสดีค่ะ วันนี้โบวี่นะคะก็อยู่ที่โครงการบ้านภูริปุรีนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นโครงการบ้านภูริปุรีอยู่แล้วนะคะ เขามีความโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบที่ไม่ค่อยซ้ำกับบ้านจัดสรรทั่วไปนะคะ รวมไปถึง landscape ก็คือการนำต้นไม้หรือว่าการจัดสวนเนี่ยมาใช้จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนะคะทำให้บ้านเนี่ยมีความพิเศษมากกว่าปกตินะคะ แต่ว่าหลายๆคนคงเคยเห็นโครงการหลายๆที่ของบ้านภูริปุรีนะคะ แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเหมือนโครงการลับของเขาก็ได้ เพราะว่ามีแค่สองหลังเท่านั้น แล้วก็ยังไม่ค่อยมีการโปรโมทออกไปเยอะเท่าไหร่นะคะ บ้านที่นี่เนี่ยโครงการนี้ชื่อว่าบ้านภูริปุรี High Garden จุดเด่นของเขาคือ High Garden คือเป็นสวนแนวสูง ซึ่งทำให้ทุกชั้นของเขาเนี่ยเห็นสวนทั้งหมดตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่นะคะ และที่สำคัญโครงการนี้ยังเป็นโครงการที่ไซส์บ้านมีขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านภูริปุรีนะคะ บนเนื้อที่แค่ สี่สิบ ตารางวา ซึ่งอาจจะดูเหมือนเล็ก แต่ด้วยเทคนิคการออกแบบการจัดวางผังบ้านของเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถสร้างบ้านที่มีเนื้อที่ได้ถึง สี่ร้อย ตารางเมตร เป็นการใช้เนื้อที่อย่างคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ ซึ่งสองหลังนี้นะคะ หลังหนึ่งก็คือหลังที่โบอยู่เนี่ยเป็นหลังที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่นะคะ หลังนี้จะมีราคา ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาท ส่วนหลังข้างๆเนี่ยจะเป็นบ้านป่า ก็คือจะไม่มี built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อย่างที่เห็นนี้นะคะ ราคาก็จะย่อมเยาวกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวโบจะพาเดินชมบ้านหลังนี้ค่ะ ความพิเศษเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประตูรั้วทางเข้าบ้านเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ประตูรั้วแบบปกติ อย่างที่เห็นเนี่ยคือประตูรั้วที่เรียกว่า roller shutter นะคะ คือจะเป็นแบบเหมือนโรงรถฝรั่ง จะมีการแบบว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เนื้อที่แค่ สี่สิบ ตารางวา แต่ว่าเขาสามารถออกแบบพื้นที่จอดรถให้จอดรถได้ถึง สี่ คันนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีประตูทางเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ด้านข้างบ้านเนี่ยจะเป็นประตูที่เดินแยกเข้าไปสำหรับโซน maid เช่นเวลาเราซื้อของกลับเข้ามาในบ้าน เราก็สามารถที่จะให้ maid ออกมารับของเราได้ที่โรงรถนะคะ แล้ว maid ก็จะเดินใช้ประตูของเขาเนี่ยเข้าไปจนถึงห้องห้องครัวแล้วก็ห้องแม่บ้านในโซนนั้นเลยนะคะ เป็นโซน service ไปนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณโรงรถเนี่ยยังมีการ built-in เป็นตู้เอาไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ให้เก็บของ ประตูทางเข้าบ้านนะคะเขาก็จะให้เป็น digital door lock แบบนี้เลยนะคะของ Hafele ค่ะ ซึ่งพอเข้ามาในบ้านนะคะเราก็จะเจอโซนนี้นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโซนไว้สำหรับต้อนรับแขกละกัน แต่ว่ามันยังไม่ใช่โซน living room โซน living room เขาจะอยู่ชั้นสองชั้นนะคะ ก็คือเหมือนเป็น space ว่างๆนั่นแหละ ที่เราสามารถใช้เป็นอะไรก็ได้ ซึ่งในนี้เนี่ยเขาก็จัดเอาไว้เป็นเหมือนโต๊ะทานอาหาร เนื่องจากว่าห้องครัว ห้องครัวจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็สามารถทำพอทำครัวเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถมาเสิร์ฟอาหารนั่งทานกันตรงนี้ได้ อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ตกแต่งแล้ว เขาก็จะให้มาทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งโต๊ะไม้แบบนี้แล้วก็ทั้งเอ่อ built-in แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รูปภาพทั้งหมดด้วยค่ะ ในชั้นหนึ่งนะคะก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ ทั้งหมดเนี่ยทั้งตึกเนี่ยมีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องนอนชั้นล่างก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ต้องปีนขึ้นลงนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ต้องการใช้เป็นห้องนอนเราก็สามารถ adapt เป็นห้องอื่นได้นะคะ อย่างอันนี้เขาก็ใช้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องหนังสือได้นะคะ ซึ่งห้องนี้มีห้องน้ำในตัวค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าสามารถทำเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องครัวไทยนะคะ ซึ่งเขาก็ออกแบบให้มีประตูปิดมาเรียบร้อยมิดชิดเลยเวลาเราทำอาหารกลิ่นมันจะได้ไม่ออกมานะคะ ครัวไทยของเขาเนี่ยก็มีเนื้อที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งสำหรับห้องนี้นะคะเขาก็ทำ built-in มาให้เรียบร้อยเลยโบก็ชอบการจัดวาง built-in ของเขามาก เพราะว่า มันใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากอย่างบริเวณนี้นะคะ มันก็ อยู่ใกล้ประตูมาก มันมันก็ไม่เหมาะที่จะทำเป็นเคาน์เตอร์หนาๆแบบนี้ที่ยาวมาถึงตรงนี้นะคะ เขาก็ยังอุตส่าห์ทำเป็นตู้เล็กๆ เอาไว้เก็บพวกของในครัวแบบพวกขวดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ขวดเครื่องปรุงหรือว่าทิชชู่อะไรอย่างงี้ได้นะคะ ทั้งหมดเลยด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดในการใช้งานจริงมากๆเลยนะคะ ถัดจากห้องครัวค่ะ ด้านปลายห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็ยังมีประตู ซึ่งประตูตรงนี้เนี่ย maid สามารถใช้งานได้นะคะ เพราะว่าห้องนอน maid ก็จะอยู่ใกล้ๆกัน อย่างเวลาตอนเช้าอย่างเงี้ย maid เขาก็จะสามารถออกมาจากห้องแล้วก็เข้ามาในห้องครัวตรงนี้ได้เลย เพื่อเตรียมข้าวของเตรียมอาหารเช้านะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในตัวบ้านก็ได้นะคะ เนื่องจากตรงนั้นมีประตูอีกบานหนึ่งถ้าเราไม่อยากให้ maid เข้ามาแม้แต่กระทั่งห้องครัวนะคะ เราก็สามารถ ล็อกประตูนี้ไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการออกแบบที่คิดในเรื่องของ flow การใช้งานมาอย่างดีแล้วนะคะทำให้คนที่ทำให้เจ้าของบ้านที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแยกพื้นที่หรือว่ากันพื้นที่ที่ maid จะเข้าออกได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนบันไดที่จะเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ ซึ่งการออกแบบบันไดเขาเนี่ย มีความพิเศษมาก อย่างที่เห็นเลยบันไดจะดูมีลักษณะเป็นบันไดแบบลอยๆ โปร่งๆ ซึ่งไม่มีความทึบนะคะ แล้วก็มีตรงบันไดเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ไฟเอาไว้อย่างสวยงามนะคะ ชั้นสองนี้เลยค่ะ ขึ้นมาถึงเนี่ยเราจะเจอตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เหลือทั้งหมดของชั้นสองนะคะ ก็คือจะเป็นโซน living room ทั้งหมดเลยค่ะ เป็น space ที่กว้างมากๆ คือไม่น่าเชื่อ เวลาเรานั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ย เราจะไม่รู้สึกเลยว่า เฮ้ย นี่ฉันอยู่ในบ้านพื้นที่แค่ สี่สิบ ตารางวาหรอนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นห้อง living room ทั้งหมดเลย ซึ่งใหญ่พอที่จะทำ living room หลายหลายโซนได้เลยนะคะ อย่างตรงนี้ก็เป็นเวิร์กหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกเวิร์กหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมี pantry หรือว่าครัวฝรั่งเนี่ยอีกด้วยนะคะสำหรับเวลาที่เราจะเตรียมอาหารเบาๆที่ไม่ใช่อาหารหนักนะคะ หรือว่าทำเครื่องดื่มต่างๆเนี้ยเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆมา เราก็สามารถมีแบบตู้เย็น ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะคะ เขาทำตู้เย็นแบบซ่อนไว้ ซึ่งชั้นสองนี้นะคะ เป็นชั้นที่เพดานสูงที่สุดเลย สูงถึง ห้า เมตรเลยนะคะ เห็นไหมว่าเราจะมีความแบบปลอดโปร่งเป็นอย่างมาก แล้วเขาก็ได้ติดพัดลมเพดานมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งพัดลมเพดานเนี่ยจะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าอย่างบางคนอยู่บ้านอาจจะไม่ชอบเปิดแอร์นะคะ เราก็สามารถเปิดพัดลมเพดานตรงนี้ได้นะคะ เพื่อให้เกิดความหมุนเวียนของอากาศนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าที่นี่มีสวนแบบ High Garden ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเมื่อกี้เราได้insert ภาพตอนที่ฝนไม่ตกแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้งานได้จริงนะคะ เราสามารถวางเก้าอี้ outdoor ไปนั่งเล่นรับลมได้นะคะ หรือว่าเวลาเราอยู่ภายในบ้านเราก็สามารถเปิดประตูตรงนี้ออกมาเพื่อรับลมได้เช่นกันนะคะ ประตูจะเปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าเป็น High Garden เพราะว่าเขาได้มีการออกแบบสวนมาในรูปแบบของทรงสูงก็คือเขามีการเลือกต้นไม้ที่มีความสูงขึ้นไปนะคะทำให้มันไม่ได้เป็นสวนแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามองออกจากชั้นสามหรือชั้นสี่เราก็จะยังเห็นความเขียวของต้นไม้อยู่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าทุกชั้นเนี่ยจะได้เห็นสีเขียวๆเห็นสวนทั้งหมดนะคะ และสำหรับคนที่กังวลเรื่องการดูแลต้นไม้ กลัวว่าเราจะดูแลต้นไม้ไม่ดี ไม่มีเวลารดน้ำไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าทางโครงการบ้านภูริปุรีเนี่ยเขาได้เดินระบบสปริงเกอร์น้ำไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นระบบ timer เขาก็จะรดน้ำของเขาเองโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมีการวางระบบ ท่อระบายน้ำเพื่อ drain น้ำออกอะไรอย่างนี้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องนั้นนะคะ ไฟซ่อนแบบนี้ที่เราเห็นนะคะเนี่ยข้างในมีไฟซ่อนแล้วก็มีไฟออกมา เป็นไฟตกแต่งที่ให้ทำให้บรรยากาศสวยขึ้นนะคะ เขามีให้นะคะ บ้านเปล่าก็มีให้ คือทำให้มากับตัวบ้านเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านภูริปุรีนะคะ ที่เขาจะออกแบบไฟซ่อนมาพร้อมๆกับตัวบ้านให้เราเลยนะคะ เราไม่ต้องมาเพิ่มเองทีหลังค่ะ เพราะว่าเจ้าของโครงการนี้คือสถาปนิกนะคะ เขาเลยใส่ใจเรื่องการดีไซน์ทุกสัดส่วนเลยนะคะ แม้กระทั่งราวบันไดแบบนี้เนี่ยเขายังมีการออกแบบลูกเล่นนะคะ ให้เป็นเหล็กผสมไม้เพื่อให้เกิด ลูกเล่นแบบนี้ขึ้นมานะคะ น่ารักมาก ตอนนี้โบก็อยู่ที่ชั้นสามนะคะ ซึ่งชั้นสามทั้งชั้นนะคะ เขาให้พื้นที่สำหรับทำเป็น Master Bedroom ทั้งหมดเลยค่ะ เข้าห้องมาแล้วนะคะ เราจะเจอโซนนี้ก่อนเลย อันนี้เนี่ยเป็นโซน closet นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่แต่งครบ เขาก็จะให้มาตามนี้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านฝั่งนู้นก็จะให้เป็นบ้านเปล่านะคะ ซึ่งการออกแบบของเขาเนี่ย ก็มีความละเอียดละออมากนะคะ ก่อนเข้าห้อง closet ก็นี่ ถ้าเราไม่อยากให้เปิดประตูเข้ามาแล้วมันดูรกสายตานะคะ ก็สามารถปิดประตูไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ เปิดมาข้างในก็จะ มีพื้นที่ที่มากพอสำหรับเก็บเสื้อผ้านะคะ มาโซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนเตียงนอนที่แบบเหมือนรีสอร์ทน่านอนมาก คือต้องบอกว่าห้องเนี้ยมันกว้างแบบกว้างมากจนขนาดที่เขาวางเตียงขนาดสิบฟุตได้เนี่ยเนี่ยดูดิ ถ่ายกว้างๆให้เห็นเลยเตียงเขาเนี่ย สิบฟุตวางไปเลย เขาก็กล้าวางเนาะ อันนี้คืออะไรสำหรับคู่สามีภรรยาที่ต้องการเนื้อที่เป็นของตัวเอง <laughs> ก็สามารถวางเตียงแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แถมยังมีเนื้อที่สำหรับ วางโต๊ะข้างเตียงได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้เขาก็ออกแบบให้จริงๆปลายเตียงเนี่ยก็สามารถวางโซฟาที่ใหญ่มากๆได้ คือห้องนี้ก็เป็นห้อง Master Bedroom ที่มีความใหญ่มากๆจนไม่อยากจะเชื่อว่า เฮ้ยนี่เราอยู่ในบ้านแค่พื้นที่ สี่สิบ วาเองเหรอเนี่ย เขามีการออกแบบผังได้ดีมาก ทำได้ไงอะพื้นที่ สี่สิบ วา แต่สร้างบ้านขนาดแบบ สี่ร้อย ตารางเมตรได้ ยังไม่พอแค่นั้นบอกแล้วว่ามันมีสวนทุกชั้น นี่ชั้นสามก็มีสวน คือมันไม่ได้แค่อ่ะเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยคือเป็นสวนที่ด้านนอกห้องอ่ะมีเหมือนเป็นกระบะแล้วกันนะพูดภาษาง่ายๆเนาะเป็นกระบะปลูกต้นไม้ตรงนี้ขึ้นมาได้ก็เขียวชอุ่มไปหมด ส่วนตรงนี้ก็เป็นระเบียงออกไปเลย เป็นระเบียงที่เป็นลักษณะเป็นสะพานด้วย แล้วก็ตรงนั้นก็มีต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็แถมยังมีนี่ต้นน่าจะลีกวนยูมั้ง เป็นต้นไม้เลื้อยที่ปลูกอยู่ชั้นบน เลื้อยลงมาข้างล่างให้เห็นเป็นสีเขียวๆอีก แล้วก็มองเห็นฝั่งตรงข้ามตรงนั้นไหมคะ มันเหมือนมีผนังอะไรขึ้นมาอยู่ ตรงนั้นเนี่ยเขาทำเป็น facade ขึ้นมาเพื่อบังสายตา เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยมันเป็นชั้นห้องนอนแล้วเราต้องการความเป็นส่วนตัวใช่ไหม แต่เราก็ยังอยากจะมีสวน ก็เลยทำ facade ขึ้นมาบังสายตาไม่ให้คนอ่ะมองเข้ามาเห็นเราได้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้ทำ facade ปิดไปทั้งหมดนะ คือมันก็จะมีโซนเนี้ยเป็นโซนที่เปิดโล่งไว้ให้แสงเข้า มีแบบจุดเปิดโล่งไว้ให้แสงเข้าให้ลมเข้าได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะใช้ต้นไม้ขึ้นมาช่วยพราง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 สายตา ไปดูห้องน้ำกัน คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด ดูห้องน้ำสิ โอ้แม่เจ้า คือคนออกแบบเขาเก่งมากเลยเนาะ ห้องน้ำแบบ ห้องน้ำก็ over scale อะ นี่ข้างในตรงนี้เนี่ย เป็นอ่างจากุชี่เลย แล้วก็มีโซนตรงนี้เป็นโซน shower ที่ shower พร้อมกันได้ประมาณเจ็ดคน พื้นที่มันใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญเขายังอุตส่าห์คิดแบบ detail ทำให้ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำตรงนี้ก็ยังมีหน้าต่างเพื่อให้ห้องน้ำอ่ะสามารถรับแสงจากภายนอกได้ไม่รู้สึกว่าอึดอัด แล้วก็ยังสามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้ออกมาได้ด้วยนะ เพื่อรับลมธรรมชาติให้มันเกิดการหมุนเวียนของอากาศนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ อย่างข้างนอกตรงนี้เนี่ยก็มีกระบะเหมือนกัน เป็นปลูกต้นไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เห็นต้นสูงๆต้นนี้ไหมเนี่ยต้นเออฉัตรพระอินทร์เนี่ย ต้นนี้เป็นต้นที่เราเห็นจากชั้นสองตรงห้องนั่งเล่น เขาปลูกไว้ตรงนั้น แต่ว่าตัวลำต้นน่ะมันสูงขึ้นมาให้เราแผ่กิ่งใบให้เราเห็นในชั้นนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นสวนแบบแนวตั้งเนาะ เป็นทรงสูงเนาะ ห้องน้ำก็คือมีความร่มรื่นเหมือนรีสอร์ทมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของบ้านภูริปุรีอย่างหนึ่งคือเขามีการออกแบบไฟซ่อน ฝังมากับตัวอาคารเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยบ้านเปล่าก็จะได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย ก็จะดูมีความเป็นโรแมนติกเหมือนเราอยู่รีสอร์ทมากๆ โซนล้างหน้าค่ะ ก็ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ เป็น เป็นมีแบบสองอ่างล้างหน้า คือเป็นแบบ his and her นะคะ จะได้ไม่ต้องตีกันในยามเช้านะคะ สำหรับว่าคู่แต่งงาน ด้านในนะคะก็เป็นโถชักโครกนะคะ เอาไว้แบบแยกทำธุระส่วนตัวได้ค่ะ ระหว่างทางเดินที่จะขึ้นไปชั้นที่สี่นะคะ สังเกตขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องแสง อันนี้ก็เป็นความละเอียดในการออกแบบของเขานะคะ ที่เขาอยากจะให้เราใช้แสงธรรมชาติ ประหยัดไฟนะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ เขาก็เลยมีเป็นเหมือนกระจกฝ้าข้างบนนะคะ เพื่อเป็นช่องแสงให้ความสว่างบริเวณบันไดทางเดินนะคะสำหรับชั้นสี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอห้องสองห้อง อันนี้ห้องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ ห้องที่สองนะคะ ซึ่งทั้งสองห้องเนี่ยก็คือเป็นห้องนอนเล็กของที่นี่นะคะ แต่ว่าในบ้านตัวอย่างนี้เขาไม่ได้แต่งไว้ให้นะคะ เขาก็เปิดโอกาสเหลือบางห้องว่างๆไว้ให้เราได้คิดเองบ้าง ได้ตกแต่งตามตามใจชอบเองบ้างนะคะ ซึ่งห้องก็มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีสวนครบทั้งหมดสี่ชั้น ซึ่งสวนของชั้นสี่เนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นต้นไม้ของชั้นสองนี่แหละ ที่มันจะสูงแล้วก็มาแผ่กิ่งก้านใบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังรอมันสูงอยู่นะคะ เกือบถึงละ อีกนิดนึง อีกสักอาจจะแบบหกเดือนนะคะ มันก็น่าจะสูงขึ้นมาอยู่ประมาณนี้พอดี ก็จะทำให้ชั้นสี่เนี่ยได้เห็นสีเขียวๆของสวนที่ชั้นนี้ด้วยค่ะ BaanPuriPuri High Garden นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสตรีวิทยา 2 ซอย สิบ นะคะ ซึ่งทำเลแถวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทำเลซอยที่ซอกแซกอะแต่ว่ามันก็เป็นหมดเลยนะจะไล่มาตั้งแต่ตรงนาคนิวาส สตรีวิทยา 2 เสนา ลาดปลาเค้า ลาดพร้าว ตรงเนี้ยมันเป็นซอยที่ซอกแซกหมด แล้วก็ซอยตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถนนด้านหน้าก็จะเป็นถนนแคบๆนะคะ ซึ่งสำหรับจุดที่บ้านภูริปุรีตั้งอยู่เนี่ย ตรงนี้ยังดีที่ว่าถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยค่อนข้างกว้างกว่าซอยอื่นๆนะคะ แล้วก็ข้อดีของแถวนี้ก็คือว่า เขาสามารถทะลุออกได้หลายทางมาก ทะลุไปโผล่ลาดพร้าว ไปโผล่รัชดา โผล่เลียบทางด่วนเอกมัย-รามอินทรา หรือว่าไปโผล่เกษตร-นวมินทร์นะคะ คือไปได้หมดเลย แล้วก็แถวนี้เนี่ยของกินเพียบ แล้วก็ยังมีห้างสรรพสินค้าอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล อีสต์วิลล์ เดอะคริสตัล คริสตัลพาร์ค หรือว่า ซี ดี ซี นะคะ ก็เป็นย่านที่มีความสะดวกประมาณนึงเลย แล้วก็จะเข้าเมืองเข้าทองหล่ออย่างเงี้ย ก็ไปออกเลียบทางด่วนแล้วก็ตรงไปก็อีกไม่ไกลก็ถึงทองหล่อแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็น location ที่ค่อนข้างสะดวก location หนึ่งเลยเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่สนใจบ้านที่มีเนื้อที่ใช้สอยนะคะ ประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตรนะคะ ย่านใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้าน โบคิดว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าบ้านสองหลังเนี่ยมีคนจองไปแล้ว จริงๆขายหมดไปละ แต่ว่าดันกู้ไม่ผ่านนะคะ ก็เลยหลุดมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สำหรับคนที่มองหาบ้านควรจะแวะมาดูที่นี่สำหรับส่วนตัวโบโบคิดว่าที่นี่เขามีความพิเศษตรงที่เนื่องจากเจ้าของโครงการเขาเป็นสถาปนิกเองเขาเลยมี detail ของการออกแบบที่ใส่ใจรายละเอียดแล้วก็มีความสวยงามหรือแม้กระทั่งการเลือกใช้วัสดุต่างๆเนี่ยเขามีความละเอียดแล้วก็มีการเลือกใช้วัสดุที่ทางใช้งานได้ดีและที่สำคัญมัน match มันเข้ากันไปหมดมันไม่มีอะไรที่ดูแล้วเฮ้ยผิดอันนี้ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้อ่ะคือมันไม่มีเลยมันนวลเนียนไปหมดเลยค่ะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถแวะมาดูได้นะคะเดี๋ยวโบขึ้น contact ติดต่อไปให้ค่ะ